น้ำหลายเกินไปเฮามาดำกะ ถ้าเฮามาดำข้าวเฮาก็สิบ่ค่อยแผ่เนาะครับ เพราะว่าเฮาต้องสูบน้ำออกจักหน่อยครับผม ถ้าหากข้าวดำนี่เนาะครับ แรกๆช่วงเดือนแรกเนาะครับ เขาเขาสิบ่มักน้ำหลายครับผม ถ้าหากน้ำหลายเนาะครับ เขาก็สิบ่ค่อยแผ่ บ่แตกกอหลายเนาะครับ น้ำต้องพอเอาเจาะนิดเดียวนะครับผม เขาแผ่แตกกอดีเนาะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม ว่างมื้อคืนนี้นะครับ มีฝนตกมาอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็เลย สิออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับ น้ำมีหลายบ่ คันแท้หัวบ่เนาะครับ นี่ครับผม น้ำเต็มเลยครับ น้ำก็มีหลายพอสมควรครับผม ตกมาสองมือวังหันเนาะครับ สี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ครับ มักตกมาเนาะครับผม เดี๋ยวเฮา มาตรวจตาเบิ่งครับผมว่า น้ำหัวข้างคันแท้บ่ครับผม นี่ครับ ทางนี้กัน น้ำหลายอยู่ครับ นี่ครับผม ว่านเขาเนาะครับ เกิดแน่บ่เกิดแน่ครับผม ว่านได้สองสามมือเนาะครับ ฝนตกลงมาใส่บัดนี้ หมองน้ำโหงนี่ก็บ่ค่อยเกิดเนาะครับ เกิดแน่แต่หมองที่ บ่บ่มีน้ำนี่ก็ พอเกิดขึ้นมาอยู่ครับ หมองมีน้ำก็ บ่ค่อยเกิด น้ำขังเนาะครับก็เลย บ่ค่อยเกิดจิตเท่าใดเอ้า ยังมีอีกอยู่บ่ครับนี่ ดอกแค่ไหมครับ ดอกแค่ ว่าแม่นตะ เบิดหน้าดอกแค่แล้ว ยางมาเนาะครับก็เลยมาเห็นเอ้า แปลกใจเนาะครับว่า ดอกแค่ยังมีอีกอยู่บ่ครับนี่นี่ครับผม ดอกแค่อยู่หน้าเฮ้าเนาะครับ นี่ครับผม มาครับเฮ้าไปเลาะน้ำต่อเนาะครับ เลาะน้ำต่อครับผม นี่ครับผม อุปกรณ์เฮ้า มีเสื้อผ้า เก่าๆเนาะครับผมกับเสียมครับ อุดรูหัวของน้ำขางคันแท่เนาะครับผม นะครับบัดนี้เฮามาอุด รูหัวเลยครับนี่ครับ มีหัวอยู่ รูหนึ่งเนาะครับ นี่ครับผม นี่ครับ เหยียบเหยียบลงไปก่อนครับ เหยียบเหยียบลงไปสิเป็นโพรงเนาะครับ เป็นโพรงเดี๋ยวเราเอา เศษผ้าเนาะครับ เศษผ้าเราไปอุดไว้ เดี๋ยวเราเอาเศษผ้านะครับไปอุดไว้ นี่ครับ เศษผ้าไปอุดไว้ นี่ครับผม เศษผ้าอุดไว้แล้วแล้วเราก็สิ ซอเอา ดินขางกันแท่นนี่ครับ ซอเอาดินขางกันแท่นนะครับ มาทับไว้อีกที่หนึ่งครับผม แบบนี้นี่น้ำ อยู่ดีเลยครับเราอุดรูแบบนี้ น้ำอยู่ดีครับเขาสิบ่ หัวง่ายแล้วก็สิบ่ พังง่ายเนาะครับ หลังจากที่เรา เอาเศษผ้านะครับ อุด ทับลงไปแล้วบัดนี้เราก็เอา ดินนะครับ ทับลงไปอีกที่หนึ่งครับผม พ่นหายใจว่าสิ ลึกขนาดใดเนาะครับ เดี๋ยวเราอุดผ้าไว้ก่อนนะครับ อุดผ้าไว้เป็น ยำๆอีกที่หนึ่ง ผมมันเฮา พออุดผ้าแล้วๆนะครับ ทับด้วยดินครับผม ทับอีกที่หนึ่งครับ ทับด้วยดินอีกที่หนึ่ง เพื่อไม่ให้เขาหัวง่ายนะครับ หัวง่ายซึมง่ายครับผม เศษผ้า เก่าๆเนาะครับเราเอามาอุดคันแท่ไว้ เบิ่งว่า สิมีน้ำหัวบ่ครับ รอเบิ่ง ด้านล่างก่อนครับผม ปีนี้เนาะครับเขาเฮาก็บ่ค่อยเกิดดีครับผม สาเหตุก็คือจาก ที่ถูกน้ำขังนี่แหละครับ หว่านมาได้สองสามมื้อเนาะครับ ฝนตกมาใส่บัดนี้น้ำขัง น้ำขังหลายมื้อเนาะครับก็เลย เน่าไปเลยครับบัดนี้ เกิดแน่บ่เกิดเนาะ เกิดแน่บ่เกิดแน่ครับ หาลังหม่องที่อยู่สูงแน่เขาก็เกิดเนาะครับ แต่ว่าทางนั้นนะครับ ยุ่มหันอยู่ตรงกลางเนาะครับสิมีน้ำนะ มันนี่ก็บ่ค่อยเกิดเนาะครับหลงเหลงครับผม เขาหลงเหลงเนาะครับ ถ้าทางปีนี้เฮาสิได้สามหลายเติบอยู่ครับ เพราะว่าเขาก็ เกิดแน่บ่เกิดแน่เนาะครับ ถ้าทางสิได้สามหลายเติบอยู่ครับผม หมองนี้ก็มีน้ำ น้ำหลายพอสมควรเนาะครับนี่ครับ นี่ครับผม ทางให้ข้างเทิงเฮาหว่านข้าวเลยเด้ครับ น้ำก็ยังหลายอีกอยู่ น้ำหลายอีกอยู่ครับ ว่าจังไหนเนาะครับเดี๋ยวแวะไปเบิ่งแป๊บนึงอยู่ครับ วางหันเฮากับมาวาน สามอยู่ น้อยหนึ่งเนาะครับผม มาครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง น้ำยังมาหลายคือเก่า บางให้ก็ดีเนี่ยเนาะครับ เพราะว่าเขาเฮาก็ เริ่มใหญ่แล้วครับผม พ่อขังน้ำไว้แล้วครับ บางหมองก็ยัง เกิด นิดๆน้อยๆเนาะครับผม ถ้าทางปีนี้เนาะครับเฮาสิได้สาม หลายเติบอยู่ครับ มาเร็วเนาะครับปีนี้ฝนมาเร็วเนาะครับ นี่ครับผม ก็ พาพี่พาน้องเนาะครับมาเลาะน้ำครับผม เลาะน้ำหน้าครับ ฝนตกมาสองมือครับผมบางหัน บางให้ก็เกิดบางให้ก็บ่เกิดเนาะครับ มอง อยู่ต่ำเนาะครับน้ำขังโดน เขาเฮาก็บ่เกิดครับผม น้ำเต็มทงเต็มทาเลยครับอันนี้ ดำเอาละครับปีนี้ ดำเอาว่านเอาแน่ครับผม ถ้าทางสิได้สูบน้ำออกแน่ละครับให้นี่ น้ำไหลเกินไปเฮามาดำกะ ถ้าเฮามาดำเขาเฮาก็สิบ่ค่อยแพร่เนาะครับ เพราะว่าเฮาต้องสูบน้ำออกจักหน่อยครับผม น้ำ ยังหลายอยู่เนาะครับ ถ้าเกิดเฮามาดำเนาะครับผม เพราะว่าเป็นหยังสิบ่ค่อยแพร่บ่ครับเพราะว่าน้ำหลายเนาะครับ ถ้าหากเขาดำนี่เนาะครับ แรกๆช่วงเดือนแรกเนาะครับ เขาเขาสิบ่มักน้ำหลายครับผม ถ้าหากน้ำหลายเนาะครับเขาก็สิบ่ค่อยแพร่ บ่แตกกอหลายเนาะครับ น้ำต้องพอเอาเจาะนิดเดียวนะครับผม เขาแพร่แตกกอดีเนาะครับ แบบนี้เราสิได้ตั้งเครื่องเนาะครับผม ตั้งเครื่องสูบน้ำออกอยู่ครับ แล้วแล้วเราก็จั่งค่อยมาดำเนาะครับ นี่ครับผม น้ำหลายอยู่ เดี๋ยวเราสิได้มาตั้งเครื่องสูบน้ำออกเนาะครับ มาครับเฮาบัดนี้ กลับบ้านตัวครับ เลาะน้ำนาเรียบร้อยแล้วไหมครับผม สิ่งที่เราเห็นก็คือน้ำหัวเนาะครับผม น้ำหัวเราก็สิอุดน้ำกันแท้เนาะครับผม อุดรูหัวข้างกันแท้เนาะครับ ด้วยเศษผ้าครับผม ที่เราเลิกใส่แล้วนะครับ วันนี้เราก็นำมาอุดรูหัวเนาะครับผม อยู่ดีครับผม อยู่โดนครับ แล้วก็มาเลาะเบิ่งน้ำนาเนาะครับ น้ำหลาย หลายเกินไป พอเราสิเอากามาดำนี่เนาะครับ กาเขาก็สิบ่ค่อยแผ่ครับผม น้ำหลายหลายดำนาเขาเราก็สิบ่แผ่เนาะครับ สูบน้ำออกจักหน่อยให้เหลือน้ำพออจอเนี่ยครับ ต้นเขาก็สิแผ่ง่าย แผ่เร็วเนาะครับผม กอใหญ่ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆสุขุสุขคนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ